ช่วงนี้จะพาไปแลกการเสริมทักษะให้กับพยาบาลไทยยุคใหม่กันค่ะ โดยสมาคมพยาบาลแห่งประเทศไทยสาขาภาคใต้เขามีการประชุมวิชาการประจำปี 2568 พยาบาลคืออนาคตใส่ใจพยาบาลพัฒนาสุขภาพสู่เศรษฐกิจค่ะ สมาคมพยาบาลแห่งประเทศไทยสาขาภาคใต้เล็งเห็นถึงความจำเป็นในการเสริมสร้างองค์ความรู้และก็ทักษะพยาบาลไทยยุคใหม่ให้มีความพร้อมต่อบทบาทผู้นำการเปลี่ยนแปลงในระบบสุขภาพและก็ขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศอย่างยั่งยืน ก็เลยมีการจัดประชุมวิชาการประจำปี 2568 ภายใต้หัวข้อพยาบาลคืออนาคตใส่ใจพยาบาลพัฒนาสุขภาพสู่เศรษฐกิจ เพื่อเป็นเวทีในการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ประสบการณ์และก็นวัตกรรมใหม่ๆโดยมีผู้บริหารอาจารย์พยาบาลวิชาชีพนักศึกษาแล้วก็บุคลากรสายสุขภาพจากหน่วยงานทั่วทั้ง14 จังหวัดภาคใต้เข้าร่วมค่ะ
การประชุมหนนี้ค่ะมุ่งสร้างสรรค์เครือข่ายความร่วมมือทางวิชาการแลกเปลี่ยนแนวคิดในการพัฒนาอาชีพและก็ปลูกฝังจิตวิญญาณความเป็นผู้นำจากนั้นค่ะก็จะนำไปสู่การยกระดับคุณภาพบริการสุขภาพของไทยและก็เพิ่มศักยภาพการแข่งขันทางเศรษฐกิจของชาติในภาพรวมโดยกิจกรรมค่ะก็มีการบรรยายหัวข้อพยาบาลอนาคตของระบบสุขภาพหัวข้อภาวะผู้นำยุคดิจิทัลแล้วก็การขับเคลื่อนนโยบายสุขภาพและก็หัวข้อพยาบาลคืออนาคตใส่ใจพยาบาลพัฒนาสุขภาพสู่เศรษฐกิจรวมถึงการมอบโล่ประกาศเกียรติคุณพยาบาลดีเด่นของสมาคมพยาบาลภาคใต้ปี 2568 ค่ะรวมถึงการแสดงความยินดีกับพยาบาลวิชาชีพที่เกษียณราชการในปีนี้ด้วยนะแล้วก็กิจกรรมอื่นๆค่ะ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์จิรพันธ์ พีรวุฒินายกสมาคมพยาบาลแห่งประเทศไทยสาขาภาคใต้เปิดเผยว่าการมอบรางวัลพยาบาลดีเด่นเป็นแรงผลักดันแล้วก็กำลังใจให้แก่บุคลากรค่ะโดยมีคณะกรรมการหลายภาคส่วนรวมคัดเลือกผลงานที่โดดเด่นจำนวน10รางวัลทั้งประเภทเดี่ยวแล้วก็ประเภททีมซึ่งผลงานเหล่านี้ค่ะสามารถต่อยอดแล้วก็ขยายผลเพื่อพัฒนานวัตกรรมการดูแลผู้ป่วยบนพื้นฐานเชิงประจักษ์นะคะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยเข้าถึงการดูแลที่มีคุณภาพเท่าเทียมแล้วก็มีประสิทธิภาพพร้อมกับสร้างความเชื่อมั่นให้ประชาชนในภาคใต้มีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืนต่อไปค่ะลองฟังเสียงแรกค่ะ
ค่ะ
จากการประชุมวิชาการเสร็จในวันนี้เนี่ยค่ะเราจะร่วมนะคะแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้ร่วมแรงร่วมใจในการทำให้งานพยาบาลในการให้ วิชาชีพพยาบาลได้โดดเด่นมาจนถึงทุกวันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เราได้ร่วมแรงร่วมใจกันทำเพื่อให้สมาชิกเราตั้งแต่ยังเป็นนักเรียนจนทั้งถึง ยังทำงานอยู่แล้วก็ที่สำคัญคือสมาชิก ที่เกษียณแล้วนะคะ วันนี้10รางวัลทั้งประเภทเดี่ยวและประเภททีมโรงพยาบาลเล็กและโรงพยาบาลใหญ่นะคะถือว่าเป็นผลงานเด่นที่ สามารถขยายผลนะคะแล้วก็นำสิ่งต่างๆเหล่านี้ค่ะมาพัฒนาต่อยอดนะคะเพื่อให้เกิดนวัตกรรมในการดูแลผู้ป่วย